สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่channel Ford by GT กอล์ฟ ตะวันครับ วันนี้ก็อีกหนึ่งคันครับ เป็น Open Cab Next Gen นะ ครั้งแรกที่ก็รีวิวลงในช่องเลยนะครับ ตัวนี้ราคาเป็น XL Plus นะ ราคา 699,000 บาทนะครับ ตัว XL Plus เนี่ยในรุ่น Next Gen นะครับ เครื่องยนต์ได้เป็นเทอร์โบแล้วนะครับ ปรับแต่งอะไรแบบไหนนะ เดี๋ยวก๊อฟให้ดูข้างในเรื่องของฝากระโปรงนะครับ ก่อนที่จะไปดูของแต่งกัน เรียบร้อยนะครับ มาดูเครื่องยนต์กันก่อนนะครับ เครื่องยนต์รุ่นใหม่ของตัว XLT นะครับในรุ่น Open Cab เนี่ยให้เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบแล้วนะ ตัวนี้ได้เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับ 170 แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะ เป็น flat torque เริ่มที่ 1,950 รอบถึง 2,500 รอบนะครับ สังเกตหน้าเครื่องนะในรุ่นใหม่นะครับ พัดลมหน้าเครื่องไม่มีแล้วนะครับ พัดลมหน้าเครื่องออกเปลี่ยนเป็นพัดลมไฟฟ้านะครับ ราคา 699 นะ พี่ได้รถแคปที่รถกระบะที่เป็นพัดลมไฟฟ้านะครับ เป็นพัดลมไฟฟ้ามันดียังไงนะครับ เรื่องของระบบหล่อเย็นทั้งหมดก็จะถูกแยกออกมาจากเครื่องยนต์นะทำให้เครื่องยนต์ทำงานได้ดีขึ้นนะครับ ถึงแม้จะเป็น 170 แรงม้า แต่การตอบสนองเครื่องยนต์นะ ออกตัวดีกว่าตัวเดิมที่เป็น 180 แรงม้าแน่นอนนะครับ การเซตจูนกับเกียร์ตัวใหม่ที่เข้ากันมากขึ้นนะ การตอบสนองตัวนี้ดีมากขึ้นเลยนะฮะ แล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ก็เป็น free maintenance นะครับ ตัวนี้ใส่มาให้เรียบร้อย ลงของประกันก็ 1 ปี 20,000 โลมีให้นะครับ ประกันเครื่องยนต์ตัวเกียร์เนี่ยต่างๆของตัวรุ่นแคปตัวนี้นะ Ford ให้มาจุใจเลยนะครับที่ 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับเป็นชุดกรองอากาศต่างๆนะติดตั้งมาของเหลวต่างๆ ก็ย้ายมาอยู่ที่จุดนี้ให้เลยนะครับ การใส่ปัดน้ำฝนนะครับ ก็ใส่ง่ายๆนะตรงนี้นะไม่หกเลอะเทอะสังเกตต่างๆเป็นจุดใสนะครับ พี่ๆจะเห็นว่ามันสังเกตได้ง่ายมากๆนะครับในระบบของรุ่น Next Generation นะ แล้วก็ถ้านะฮะดูแบบมุมกว้างเรื่องของห้องเครื่องนะครับ ก็เขาเรียกว่าดูแลได้ดีมากขึ้นนะครับ เรื่องของความสะอาดเรื่องของการระบายความร้อนนะห้องเครื่องมันโล่งมากขึ้น แล้วก็ตัวไดชาร์จนะครับก็เพิ่มขนาดด้วยตัวเก่าเป็น 210 นะครับ ตัวนี้ใช้เป็น 250 แอมป์นะครับใส่เข้ามาตัวในตัวไดชาร์จ ในตัวเริ่มต้นได้ไดชาร์จที่ใหญ่ขึ้นนะลุยน้ำได้สูงนะครับ 80 เซนติเมตรนะเหมือนเดิมนะในรุ่นนี้นะครับ ตัวเรื่องของการเปิดฝากระโปรงนะครับ รุ่นนี้ให้เป็นตัว Next Gen ให้เป็นโช้คฝาค้ำแล้วนะครับ มันแข็งแรงมากขึ้นกว่าตัวโช้คอัพฝากระโปรงตัวเดิมนะ แล้วก็การเก็บของตัวไม้ฝากระโปรงเนี่ยเป็นการเก็บแบบไขว้นั่นเองนะครับ ปกติเสียบไปเฉยๆนะมันมีการหล่นการอะไรได้นะ ตัวนี้เป็นไขว้นะครับ ดึงตรงนี้ 1 จุดแล้วก็มาไขว้ตรงนี้ 1 จุดนะครับ เนี่ยไม้แน่นมากๆนะครับ แล้วก็ลดเรื่องของเสียงด้วยนะครับ ไม้ตัวนี้นะเวลาขับนะครับ มันจะแน่นไม่มีเสียงรบกวนเข้ามาด้านในนะครับ ในตัวไม้ตัวนี้มีกิมมิคของมันอยู่นะอ่ะตัวห้องเครื่องนะครับ ตัวนี้ 699 ได้เทอร์โบอย่างที่ก็บอกนะ เครื่องยนต์พัดลมไฟฟ้า 699,000 นะครับ ได้ยินไม่ผิดได้เป็นพัดลมไฟฟ้าและปกติแบรนด์อื่นก็มีอ่ะแต่มันต้องล้านขึ้น ตัวนี้ 699 พี่ได้ไปเลยพัดลมไฟฟ้านะครับ แล้วก็ไฟหน้านะครับ ของตัว Cab นะฮะ Open Cab ตัวนี้ XL Plus นะครับไฟหน้าเป็นฮาโลเจนทั้งหมดนะครับเป็นชุดฮาโลเจนก็จริงนะแต่ระบบเปิดปิดไฟให้เป็นอัตโนมัตินะไม่ผิดเหมือนกัน699ไฟออโต้นะครับฮาโลเจนแต่เป็นไฟออโต้นะ จัดมาให้เซตนี้ตัวนี้ก็มีเปลี่ยนเรื่องของกระจังหน้านะครับกระจังหน้าใช้เป็นกระจังหน้า FORD นะครับบางคน FORD F150 Raptor V6 ได้หมดนะแล้วแต่จะเรียกนะครับทรงนี้วันนี้ลูกค้าเน้นเป็นสีส้มนะฮะสกู๊ปทรงฟิตและสีส้มนะสันคิ้วเหมือนสันจมูกเนี่ยนะครับใช้เป็นสีส้มตัดตัวอักษรดำสีส้มคอนเซปต์ลูกค้าขอส้มเลยนะขาวตัดส้มนะครับเปลี่ยนอะไรบ้างก็มีด้านข้างนะฮะ คันนี้ก็ซุ้มล้อ 6 นิ้วนะครับสีน้ำด้านนะ ขอแบบเรียบไม่ใส่หมุดแล้วก็เปลี่ยนล้อนะครับล้อเดิมเป็นล้อ 16 นะครับ เปลี่ยนออกแล้วก็ใส่เป็นล้อ 18 นะครับดอกไม้นะคลิปเงินแบบนี้ใช้คู่กับยาง Monster AT นะครับ ใส่มาเรียบร้อยความสูงตัวเดิมนี้ไม่ได้ยกเพิ่มนะครับปีกนกเป็นตัวใหม่ด้วยในตัว Next Gen นะครับปีกนกของตัวใหม่เนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นและก็หนาขึ้นมากๆนะครับงั้นทำองศาได้ดีนะรถเดิมๆเนี่ยที่ก๊อปแต่งแล้วก็ยกมานะครับยก 2 ได้สบายๆนะครับโดยที่องศาของตัวปีกนกเนี่ยแทบไม่เพี้ยนเลยนะครับ ยางนะครับอยู่ที่265นะครับ60 R18 นั่นเองนะครับใส่เข้ามาแบบนี้นะเท่เลย ดูสติกเกอร์กันบ้างครับสติกเกอร์นะฮะสีส้มนะ Ranger ขอบส้มนะครับตัดส้มแล้วก็ตัวเสือ ตาสีส้มนะเลือกได้นะครับสีส้มหมดเลยแล้วก็ใส่อะไรไปอีกก็มีข้อมือเปิดครับนะคิ้วกันศาสตร์ราวหลังคาด้านบนนะครับตัวนี้ติดสวยติดเท่นะตัวรถเดิมไม่มีนะครับติดสวยติดเท่ติดเข้าไปไม่ได้รองรับเรื่องของการขนนะครับเอาหล่อเอาสวยนะ บันไดข้างมากับโรงงานอยู่แล้วนะครับในตัว Open Cab XL Plus ที่เพิ่มมาคือตัวนี้ฮะ roll bar นะครับของ Outlander นะ roll bar เหล็กนะฮะ พิเศษตรงไหนนะครับถ้าพี่ๆดูนะ Outlander ข้างในเนี้ยจะเป็นสีแดงนะครับ ลูกค้าขอส้มอ่ะชอบส้มจัดให้นะครับเอาไปทำสีส้มให้เป็นไง special นะมีคันเดียวเท่านั้นที่จะเป็น Outlander ส้มนะครับแบบนี้นะจัดให้ตัวอักษร Raptor นะครับตัดขอบดำสีส้มตามคอนเซปต์ซึ่งพอดูรวมๆแล้วนะครับคันนี้ดูมีเสน่ห์นะก็แทบจะร้องเพลงพี่ป้างแล้วตอนนี้มาลงไปตัวอักษร Ranger ด้านล่างนะครับ ใส่ไปติดตัวอักษรนะสีส้มเข้าไปนะครับใส่เข้าไปให้ครบชุดเลยตามคอนเซปต์บอกก็ได้หมดนะครับพี่ๆอยากได้แบบไหนติดสีอะไรนะครับสั่งก็มาได้เลยตัวนี้จัดการให้ตามชอบแล้วก็ข้อไฟท้าย เพิ่มเข้าไปนะครับตะกี้ข้อไฟหน้านะใส่แล้วข้อไฟท้ายใส่แล้วก็ทำให้มันดูเหมือนกับมีคิ้วมีการเขียนหน้าเขียนตานะครับรถสีขาวใส่ตัวนี้ก็รถมันก็ดูดีขึ้นนะครับในรุ่น XL Plus เนี่ยกันชนท้ายจะไม่มีนะครับจะไม่มีกันชนท้ายแต่ว่าไฟ2ป้ายมีให้นะตัวนี้นะครับเรื่องของฝากระโปรงกิมมิคของตัว NextGen Ranger นะครับก็คือเน้นของการใช้งานนะครับพื้นที่กระบะ ที่มันมีกว้างขึ้นนะครับบรรทุกได้เยอะขึ้นเอาไปขนของเอาไปทำธุรกิจนะครับได้เยอะขึ้นมันกว้างขึ้นเพราะว่าตัวนี้นะครับซุ้มล้อเนี่ย ของตัวล้อฐานล้อของตัวรถนะครับมันกว้างขึ้นอีก50 มิลนะจากการที่ใช้โช้คอัพแบบไขว้แบบใหม่ที่เรียกว่ายึดนอกแชสซีนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะใส่มาเรียบร้อยกิมมิคไม้บรรทัดนะครับตัวคีบชิ้นงานนะมีให้ ในทุกรุ่นที่เป็น next generation เลยนะครับเดี๋ยวไปดูข้างในนะครับ ตัวนี้เป็น Open Cab แน่นอน Cab ต้องเปิดได้นะครับ เปิดแบบไหนนะ เดี๋ยวพาดู ภายในเดิมๆนะครับ ของตัวรถตัวนี้ 699 เนี่ยเป็นเบาะผ้า แต่รุ่นนี้ลูกค้านะครับ ขอหนังก็จัดให้ครับ นี่ Open Cab นะครับ แบบนี้เปิดมาเรียบร้อยนะครับเบาะก็ติดเป็นเบาะหนังให้นะครับ เดินด้ายสีส้มอีกเหมือนกันนะเข้าคอนเซปต์ได้หมด ซึ่งมันสวยนะก็ชอบนะครับคันนี้สวยมากนะครับ เดินด้ายส้ม แต่ที่สำคัญเลยนะครับ นี่เบาะสวยมาที่ตัวหน้าจอ นี่คือกระบะนะครับ ราคา 699,000 นะ ก็พูดไม่ผิดนะครับ 699 นะครับ พี่ๆทุกคนได้ display หน้าจอนะครับ 699,000 นะ ได้ display ดิจิตอล full digital 8 นิ้วนะ ขนาดใหญ่แบบนี้นะครับ พวงมาลัยเนี่ยเป็น power ไฟฟ้า multi function นะครับ ปรับให้หมด หน้าจอสี หน้าจอกลางนี่ทีเด็ดนะครับ touch screen นะ ขนาด 10.1 นิ้วนะครับ เด็ดกว่าที่มันใหญ่คืออะไรนะครับ รองรับ wireless นะครับ wireless ในเรื่องของ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะครับ เชื่อมต่อไร้สายเอาแอป เอา map ขึ้นหน้าจอนะครับ 699 ได้แล้ว Ford Next Generation ครับ ให้แน่นอนนะครับ ในเซตนี้เนี่ย touch screen นะ Capacitive ด้วยนะครับ ตอบสนอง จิ้มมาเนี่ยจิ้มมาไม่มีหน่วงนะที่ปัดน้ำฝนต่างๆนะครับ ระบบส่องสว่างระบบตัวรถนะ ปรับแต่งต่างๆ ได้ง่ายดายที่ตัวหน้าจอนะ มีขนาดใหญ่มากขึ้น แอร์ต่างๆ ก็ควบคุมตรงนี้ก็ได้นะครับ แตะหน้าจอก็ได้ควบคุมตัวกลางก็ได้นะครับ ที่สำคัญเรื่องของการชาร์จรถในจุดนี้ มือถือใช้อะไรอยู่ชาร์จได้หมดนะครับ ในรุ่นนี้ Ford จัดให้แล้ว เรื่องของการชาร์จอุปกรณ์นะ ตรงนี้ก็วางมือถือวางอะไรก็ได้นะครับ พวกเศษเหรียญเศษอะไรก็วางได้หมดเลยนะครับ เกียร์ manual นะ6 speed นะครับ ในรุ่นนี้นะฮะ manual 6 speed แล้วก็เรื่องของการเก็บกล่องตัวนี้นะครับ พื้นที่มีขนาดใหญ่นะ และแถมในนี้ยังมีตัวชาร์จไฟ DC 12 โวลต์ให้ด้วยนะครับนะมีตัวชาร์จให้ในนี้นะ มีตัว Type C Type A ให้ครบหมดนะครับ แอร์ขนาดใหญ่ดีไซน์รังผึ้งตัวนี้กระจายความเย็นได้ทั่วตัวรถนะครับ ไม่ต้องกลัว แล้วก็ไฟนะตรงนี้มีให้แล้วนะ699 ได้ที่เก็บแว่น นี่ 699 ได้ที่เก็บแว่นไฟ LED นะครับ มีติดให้ครบหมด Airbag 2 ลูกนะ ตัวนี้สั่งปิด Airbag ได้ด้วยนะครับ ในรุ่นนี้นะสำหรับลูกค้าที่มีเด็กๆเนาะนั่งหน้ารถนะครับ เราก็สั่งเรื่องของการปิด Airbag ได้ถุงลมผู้โดยสารนะครับ on อยู่นะฮะมีเด็กนั่งหน้าติด Airbag เลือก off ครับ กดตกลงนะฮะสัญลักษณ์ตัวนี้เปลี่ยนไปแล้วนะครับนะเป็น off แล้วนะครับอำนวยความสะดวกความปลอดภัยให้ลูกหลานของลูกค้านะครับ สั่งปิดสั่งเปิดผ่านหน้าจอนะทำได้ง่ายๆนะครับเปิดใหม่ on ไปหน้าจอทำงานแล้วเรียบร้อย โอเค นี่คือภายในราคา 699,000 บาทนะครับสำหรับ Next Generation กุญแจนะครับในเรื่องของกุญแจของรุ่นนี้นะเป็นกุญแจรีโมทนะครับทั้งหมดเลยนะให้เป็นกุญแจรีโมทแบบพับด้วยนะครับในรุ่น XLT ก็ได้กุญแจแบบนี้แล้วราคาเนี่ยใครอยากได้แบบนี้นะครับก็ 699,000 บาทนะครับ ดาวเริ่มต้น 29,000 บาทนะทักก๊อฟมาได้เลยนะครับอยากออกรถกับก๊อฟนะครับง่ายๆทักเข้ามาครับโทรหาก๊อฟนะครับเบอร์ 0986536464 ครับก๊อฟตะวันยินดีให้บริการลูกค้าอยู่ที่ไหนของประเทศไทยนะครับก็สามารถออกรถกับก๊อฟตะวันได้นะครับมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ปรึกษาให้นะแน่นอนนะครับในทุกเคสทุกอาชีพนะครับอยากออกรถทักก๊อฟมาได้เลยนะครับผม วันนี้ก็ลาไปกับรถคันนี้นะครับNEXTGEN นะครับ Open Cab นะครับ XL Plus ราคา 699,000 บาทนะครับ ก่อนจบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ช่อง Ford by GT ก๊อฟตะวันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ก๊อฟมีนำเสนอรถแต่งสวยๆมีอัปเดตให้ตลอดทั้งเดือนทั้งปีแน่นอนนะครับติดตามก๊อฟไม่ผิดหวังครับลาไปก่อนนะครับกับ Open Cab คันนี้ครับ สวัสดีครับ